ทำอะไรเนี่ย
Birthday girl มาดีเลยให้พี่อุ้มเร็ว มาเร็ว Birthday girl
อ่ะอ่ะแป๊บนึงนะคะ
ให้พี่อุ้มเร็ว Birthday girl มาเร็ว
ค่ะค่ะแป๊บนึงนะนะ
มามาไม่ต้องมามาไม่ต้องจับ
เออ
ไป
อะไรคะอ่ะ
ไป กระปือดีเสี
เมื่อกี้พี่บอกน้องว่าอะไรนะ
ย Birthday girl มาเร็วให้พี่อุ้มเร็ว Birthday girl
แล้วพี่ อะไรน้องนะ พี่รักน้องเหรอ
พี่รักน้องอืมอืมอืม
เบาๆเบาๆใครคะ
ใครเลยคะ
คุณใช่ไหมคะ
อืมเป้เหรอ
เขาน่า พี่ลองถามสิใช่ไหม
ใช่ไหมคะคุณเป้
เขาสะอึกหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ เขาตัวใหญ่ไหมคะคุณวะ
อืม ไม่ใหญ่ค่ะ เล็กค่ะ ไม่มีสัมภาษณ์นะคะเบบี้เลิฟปันรักปันสุข
อ้าวพี่ พี่อย่าลืมอุ้มน้องสิ พี่มัวแต่แอคท่าน้องจะตกแล้วนะ
เบบี้เลิฟปันรักปันสุข Baby love Baby love ปันรักปันสุข Baby love
แล้วน้องอะคะเนี่ย
คนไหนคนที่เป็น Baby love คนนี้ค่ะ หนูค่ะ หนูเป็นคน Baby love ค่ะ เบ
อ๋ออ๋อเป็นอะไรคะ อะไรนะ ดอนอะไรนะ Don't cry อ่ะร้องเพลงให้